ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้ดวงดีของคนเกิดวันพุธกลางวันก็น่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อการเจรจานะครับ การเข้าสังคมต่างๆ สัปดาห์นี้ทำเรื่องพวกนี้ได้ดีมากนะครับ อาจจะไปนำเสนอ อะไรต่างๆก็ดีนะครับ เวลาออกไปข้างนอกนี่เสื้อผ้าหน้าผมต้องจัดเต็มนะ นะครับ ให้ความสนใจกับเรื่องการใส่เสื้อผ้าให้ดูดี มีบุคลิกให้ดูภูมิฐานไว้นะครับนะ แล้วก็เรื่องของการสร้าง connection ต่างๆ จะทำได้ดีมากๆนะครับ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์แหละนะครับ ก็เรียกว่าใช้ด้านนี้ของคุณให้ดีนะครับ ด้านที่ของการพูดคุย แล้วก็การมีมนุษยสัมพันธ์ที่โดดเด่น น่าจะเข้ากับคนอื่นได้ดีมากนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะครับ มีโอกาสจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันดูมีความสนุกสนานท้าทายเข้ามาด้วยนะครับ ชีพจรรองเท้าก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ในช่วงนี้นะครับ เรื่องของการเงินโดดเด่นมากนะครับนะเป็นด้านดี คือมีโอกาสจะได้จับเงินจำนวนมากนะ ก็เป็นช่วงที่เหมาะอย่างยิ่งที่คุณจะได้สะสม เก็บสะสมทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับ ถ้าเก็บในรูปของเงินแล้วมันเก็บไม่ค่อยอยู่ก็พยายามเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินต่างๆก็ได้นะครับ ก็เป็นช่วงของการเก็บสะสมที่ดีมากๆ ส่วนด้านดวงร้ายนะครับที่ต้องเตือนเหมือนกันก็ ช่วงนี้นะอาจจะมีเหตุปุบปับเกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัวนะชอบมีอะไรอย่างเงี้ยมาเซอร์ไพรส์นะครับ เรื่องเบาๆก็อาจจะเป็นแบบต้องไปประชุมกระทันหันนะครับ จู่ๆก็นัดหมายกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค เราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้นะครับ นะ แล้วก็แต่ที่ต้องระวังก็คือการขับรถขับลานะครับ ถ้าคุณ มียานพาหนะนะ หรือคุณต้องขับรถด้วยตัวเองนี่ต้องใช้สติรอบคอบนะครับ ทำอะไรอย่าใจลอย อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ มีโอกาสเจอกับอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ถ้าระมัดระวังไว้ก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะครับ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะ ช่วงนี้ก็อาจจะเรื่องของสายตาเรื่องของการมองนี่แหละอาจจะมีปัญหานะครับ ก็อาจจะมองอะไรไม่ค่อยชัด ก็ระวังหน่อย ถ้ามีปัญหาจริงๆก็ไปตรวจไปเช็คซะนะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่คุณรู้สึกมันกังวลมันหวาดระแวง มันไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้เป็นสัญชาตญาณที่ดี มันจะทำให้คุณรอบคอบนะ แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นก็อย่าถอดใจอะไรง่ายๆนะนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเหลือบากว่าแรงนะครับ มันเป็นอะไรที่มันแบบโอ้โห มัน วุ่นวายมากนะครับจนคุณรู้สึกว่าคุณต้องไปตั้งหลักสักหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ดูเหตุดูผลหน่อย อาจจะนอกจากการเดินทางโดยตัวคนเดียวก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับมีเกณฑ์ว่าอาจจะไปปรับเปลี่ยนบรรยากาศหรืออะไรพวกนี้ซึ่งน่าจะดีเหมือนกันนะครับถ้าที่บ้านมันยุ่งวุ่นวายมากไปเปลี่ยนไปปรับบรรยากาศบ้างก็น่าจะดีนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษนะครับอย่าทำอะไรหลายๆอย่างในคราวเดียวนะมันอาจจะทำให้คุณสับสนนะครับ แล้วก็ การทำอะไรคนเดียวจริงๆก็โดดเด่นแล้วนะครับแต่ถ้าคุณมีคนร่วมไม้ร่วมมือน่าจะดีกว่าเหมือนกันนะครับนะแต่ก็เลือกคนที่โอเคหน่อยแล้วกันนะครับบางคนนี่ก็อาจจะเจ้าอารมณ์หรือตัวคุณเองนะครับก็ใจเย็นๆด้านความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคน เอ่อโสดนะครับจริงๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเจออะไรแบบปุบปับกะทันหันนะครับก็ระวังหน่อยเจอแล้วก็อาจจะมีปัญหา ที่ทำให้คุณรู้สึก รู้สึกแย่ๆก็ได้นะครับซึ่งถ้าอย่างเงี้ยอดทนไปก่อนนะครับให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนน่าจะดีกว่าสำหรับคนโสดนะส่วนคนมีคู่ก็ ใจเย็นๆโดยเฉพาะเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันการมีอารมณ์นี่แหละจะนำไปสู่บ้านแตกสาแหรกขาดได้นะครับ พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศซะมันจะได้แก้เคล็ดแก้ดวงนะครับนะมันมีดวงต้องออกจากบ้านอยู่แล้วล่ะนะครับอ่าช่วงนี้ก็ฟืนไฟอะไรต่างๆข้าวของในบ้านนะครับระวังมีเสียหายได้นะอาจจะต้องซ่อมบ้านก็ได้นะเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องสายตานะครับแล้วก็พวกแขนด้านแขนข้างซ้ายหน้าอกข้างซ้ายนะครับระวังหน่อยนะนอกนั้นก็ถือว่าแข็งแรงดีครับนะ